ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งค่ะ เพิ่นได้จัดกีฬาต้านยาเสพติดนะคะ สนองนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่เพิ่นมีให้มีการเสริมสร้างให้คนในชุมชนนี่เกิดความเข้มแข็งเข้าใจรับรู้ถึงพิษภัยที่เกิดขึ้นของยาเสพติดค่ะ นายธนวัฒน์ไพศาลเจริญโชติค่ะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้ง เพิ่นได้นำเอาผู้บริหารเจ้าหน้าที่ชาวบ้านประชาชนและก็เด็กๆนักเรียนนี่ล่ะค่ะและก็อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะคะ ร่วมกันเดินขบวนพาเหรดพร้อมกับป้ายรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ไปตามเส้นทางกลางหมู่บ้านเข้าสู่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านบก มันสามามัคคีพิทยาคารนะคะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชน และก็นักกีฬาเข้าร่วมในงานเทื่อนี้นะคะ งานเทื่อนี้ก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติด และพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กเยาวชนและกับประชาชน โดยใส่กีฬาเป็นสื่อกลางเพื่อสร้างแนวร่วมในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบค่ะ โดยมีการผ่านเด็กเยาวชนและกับประชาชนในพื้นที่ส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและกับประชาชนนี่ได้เกิดความตระหนักถึงพิษภัยจากยาเสพติด และก็ให้ห่างไกลจากยาเสพติด ส่งเสริมสุขภาพพลานามัยของเด็กเยาวชนและกับประชาชนนี่ให้แข็งแรงสมบูรณ์ ให้รักการออกกำลังกาย การเล่นกีฬารู้กฎกติการู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย มีน้ำใจความเป็นนักกีฬา และก็ส่งเสริมให้เด็กน้อยและเยาวชนนี่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ หลีกเลี่ยงจากยาเสพติด และยังเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาล ซึ่งการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2567 โนนผึ้งเกมครั้งที่ 23 นะคะ เพิ่นก็ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 ธันวาคม 2566 ค่ะ โดยเพิ่นจะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลชาย และก็หญิงนะคะ รวมไปถึงเซปักตะกร้อชายและก็หญิง และในมื้อสุดท้ายนะคะสิมีการจับสลากแจกรางวัลให้กับประชาชนในพื้นที่ ซึ่งก็มีรางวัลใหญ่ด้วยค่ะพี่กุ้ง มีรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไฟฟ้า เอ้ย รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ตู้เย็น ทีวี แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายเลยค่ะ
ค่ะบ่ว่าจะเป็นเพียงแค่โรงเรียนเนาะที่มีการจัดกีฬาสีภายในค่ะคุณผู้ชมคะหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มีการจัดการแข่งขันกีฬาเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์นะคะและก็สร้างสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ และที่สำคัญก็คือมันจะเกิดความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะนั่นเองค่ะ
ค่ะ